โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะที่ผม NamoOk Game กับคลิปสั้นๆนะวันนี้ก็อาบอกเล่าประสบการณ์ของการเปลี่ยนลูกปืนครั้งแรก <laughs> นะคือลำบากมากลูกปืนนี่ก็เป็นลูกปืนที่จากสเก็ตอันเก่าเนาะเดี๋ยว ถ้าพอเล่นสเก็ตเป็น อาจจะเปิดแฟลชเดี๋ยวจะได้ง่ายอะถ้าพอเล่นสเก็ตเป็นเดี๋ยวจะได้เจอนะผมนะอ่านี่ลูกปืนที่เปลี่ยนของเดิมนะผมนะก็เริ่มฝืดๆละเนี่ย มันไม่ค่อยไหลแล้วอะ เนี่ยมันฝืดเนี่ย ไม่รู้ใครจะไม่ไม่รู้ว่ามีใครเห็นหรือเปล่านะแต่คือมันเริ่มฝืดละ อ่ะเมียเนี้ย อันนี้น่าจะยังดีอยู่ อ่ะ ได้อยู่ นะผมนะก็เปลี่ยนจากเอาล้อสเน็กบอร์ดไอเออ แต่ขโมยของล้อสเน็กบอร์ดมาเปลี่ยนนะผมนะงบประหยัด ก็ถือว่าใช้ได้นะผมนะอันเนี้ย แต่คือมันจะไม่ไหลมากอ่ะเนี่ย ครั้งนี้ถือว่าใช้ได้เลย อ่านี่ข้างหน้า เนี่ยสวย ก็ผมยังไขไม่สนิทมากนะเนี่ย เห็นไหม มีรอยข้างในจริงใส่ได้อีก นิดนึงแหละแต่ผมขันได้แค่นี้แค่ไหนแค่นั้นก่อน ก็ถือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ขันก็ <laughs> ไม่ได้ว่าหน่วยอะไรนะอันนี้เอามาแงะนะ นี่เนี่ย ลูกปืนผมยังเปลี่ยนไม่หมดหรอกเนี่ยเหลือ เหลือเศษไว้ก็ยังลื่นอยู่ แต่ว่าพยายามเอาไอ้เนี่ยงัดละแต่มันงัดไม่ได้ <laughs> ก็เลยนั่งเซ็งนะผมนะก็เนาะมีแปดอันพอดีเป๊ะ ก็เป็นเบอร์เดียวกันนะหกศูนย์แปดเนาะ R อันนี้ อาร์ เอส หกศูนย์แปด อาร์ เอส ก็ใส่ ซี ซี เข้าไป ไอ้ แซด เข้าไปนะผมนะ อ่ะ หกศูนย์แปด หกศูนย์แปด อาร์ เอส นะผมนะก็เบอร์ แล้วการที่ใส่เนาะแต่ว่าเป็น แซด ใส่ไม่รู้ว่ามันจะมีความอันตรายมากแค่ไหนนะผมนะ แต่ว่าใส่ไปก่อนก็ <laughs> ดำอุปกรณ์ดำหมด เนี่ยเอาไอ้ถอดหัวจุกไอ้นี่ออก นี่เลยไอ้นี่เลยลำบากเลยโคตรเจ็บนิ้วอ่ะ เนี่ยแล้วมันแข็งนะเป็นพลาสติกแข็งด้วย เนี่ยแล้วดู <laughs> ดำแข็งเนี่ย ข้างที่ใช้ถ่าย ทั้งดำทั้งแข็งอะครับก็เนาะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยนะผมนะก็หลายชั่วโมงอยู่ก็จะเสร็จ ก็สามชั่วโมงกว่าสามสี่ชั่วโมงกว่าตั้งแต่กลับบ้านมาเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะผมนะ ไม่ต้องเอาตังไปเปย์พวกไอ้นี่ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองซื้อมาดูนะผมนะ ก็ใช้ได้นะเดี๋ยวเราจะได้เห็นคลิปพวกสเก็ตบอร์ดเนาะ เนี่ยถ่ายได้ดีเลย ตัว ดีกว่าของเก่านิดนึงนะผมนะ ก็เนาะซื้อต่อจากเพื่อนก็บอร์ดเขาไม่ค่อยได้เล่น มันมีฝุ่นเยอะด้วยแหละก็เลยมันเลยไม่ค่อยไหล แต่รู้สึกว่าลูกปืนจะแตกด้วยมั้ง ผมเล่นเองแหละอันนั้นอะ ก็ถือว่าสนุกนะผมนะสเก็ตบอร์ดเดี๋ยว <laughs> คอยมีคลิปมารีวิวนะผมนะก็โอเค คลิปอ่ะ คลิปกลับสิเออ ก็นะผมนะก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไป อ่า ไม่เป็นไรถ้าคลิปนี้ไม่รู้เรื่องก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะว่าผมไม่รู้เรื่องเดี๋ยวอัดใหม่อีกรอบ